ในไลฟ์สดนี่เว้าแล้วก็จบ นะครับ แล้วก็มื้ออื่นช่วงภาคกลางวันนี่ผมสิเดินทางไปเป็นวิทยากรเสวนาเรื่องการยกระดับการอนุรักษ์หมอลำและยกระดับสู่สากล นะครับก็ ที่จริงแล้วก็อยากให้พี่น้องทุกๆคนที่เขามาเบิ่งคลิปเนี่ยกรุณาซอยกดแชร์ให้ผมเด้อครับ นะมื้อนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ การเมืองเพิ่นก็โทร ถามข่าวนะ โทรสอบถามเรื่องต้นสายปลายเหตุ ในเหตุหรือในข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งวงการนักร้องนักลำวงการเพลงก็ถามข่าวเข้ามาหลายก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านในความห่วงใยนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงส่งข้อความให้กำลังใจนะครับตามโพสต์ของผมคือเมื่อคืนเนี่ย ผมแสดงอยู่ โลตัสมีนบุรีครับ ซึ่งก็เป็นงานที่จัดโดยพระประแดงโปรโมชั่นนะครับ โดยวิถีของหมอลำเฮาเนาะ ก็ไปแสดงได้ทุกทีที่มีเจ้าภาพจ้างนะครับเฮาบ่ได้ไปเองเด้ครับมีเจ้าภาพจ้างเฮาก็จังได้ไปครับเจ้าภาพหรือผู้จัดจะต้องเป็นผู้ดำเนินการขออนุญาตและทุกอย่างอันนั้นคือเป็นหน้าที่ของเพิ่นและก็ เตรียมสถานที่ไว้ให้แสดงนะครับซึ่งเฮาก็ทำการแสดงตามกำหนดเวลาซึ่ง ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเฮาก็ฮู้กันอยู่แล้วว่า แสดงได้ประมาณเที่ยงคืนอหย่างประมาณนี้ฮะเฮาก็แสดงเร็วกว่าปกตินะครับก็สิเริ่มประมาณ 6 โมงแลงทุ่มหนึ่งตรงเวลานะครับแล้วก็ลดเสียงนะครับตามความเหมาะสมเฮาก็ลดอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความว่าเครื่องเสียงมันเป็นสกิลมันใหญ่เนาะมันเป็นเครื่องเสียงแบบใหญ่ก็พยายามลด จนบ่ฮู้ว่าสิลดจังใดครับถ้าถามว่าหมอลำหัวก็เข้ากรุงเทพบ่ครับผมเกิดเป็นหมอลำมานี่เกือบ30 ปีแล้วผมก็น้องเบนไล่ให้ไอ้แช่ให้อ้ายนี่เด้อครับอ้ายมีเรื่องที่สิแบบเรื่องสำคัญที่สิเว้าอยู่ นะครับหมอลำบ่เป็นพึ่งเขามาเด้ครับผมอยู่ในวงการมานี่เกือบ30 ปีเกิดมาเป็นหมอลำก็ได้เข้ากรุงเทพโลดมันก็สมัยก่อนก็เข้าใจอยู่ว่าสังคม มันเติบโตขึ้น มันเจริญขึ้นเนาะแต่ว่า หมอลำเฮาก็เป็นโครงสร้างเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเช่นเดียวกันอันนี้ผมโพสต์เนี่ยคือ มีสสท่านหนึ่งนะครับเพิ่น ผมมองว่าเพิ่นแก้ปัญหาบ่ถูกจุดเพราะเพิ่นโพสต์แขวนเอาเพจผมขึ้นไปแขวน นะครับขึ้นไปแขวนแล้วใส่แฮชแท็กคำว่าแบนหมอลำที่ใส่เสียง รบกวนประมาณแบบลักษณะนี้แหละครับ แบนหมอลำที่ใส่เสียงเกิน limit แล้วก็ทำการแสดงเกินเวลานะครับเพิ่นใส่แฮชแท็กแบบนั้นแล้วเพิ่นก็แขวนเพจผมก็เลยส่งข้อความไปในคอมเมนต์เพิ่นว่ามันแก้ปัญหาบ่ถูกเด้ครับท่านคือถ้าสมมติว่าท่านแชร์โพสต์แขวนขึ้นมาแบบเนี้ยมันสิเป็นช่องทางให้ประชาชนเขามาเถียงกันอันนี้ปัญหามันบ่จบซึ่งอันเนี้ยคนก็สิพุ่งเป้ามาว่าหมอลำบ่ฮู้กฎหมายหมอลำละเมิดสิทธิ์ หมอลำบ่เคารพ สังคมซึ่ง โดยหมอลำเนี่ยเฮา อะทำตามคำสั่งที่เพิ่นจ้างมาเนาะเพิ่นได้รับอนุญาตมาแบบใดเพิ่นก็คงสิสั่งการเฮามาแบบนั้น นะครับเฮาก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ดอก นะฮะกระทำการแสดงไปเพิ่นบอกให้ลดเสียงก็ลดลงนะครับกระทำการแสดงจบก็บ่มีอิหยังครับก็จบด้วยดีอยู่แต่ว่าก็เห็นโพสต์นั้นผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่าโอ๊ยท่านบ่อยากให้ท่านโพสต์แบบนี้มันบ่เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุด ท่านควรสิลง มาเบิ่งพวกเฮาว่าเอ๊ะมันต้นสายปลายเหตุมาจังใดซึ่งเฮาก็บ่แม่นว่าเฮาอยาก ถ้าถามมาเฮาก็บ้านนอกบ้านนาเนาะแต่รู้เรื่องกฎหมายบ่นี่เฮาก็บ่รู้ดอกนะครับผมก็เลยว่าสรุปสั้นๆที่สุด นะครับที่ผมที่อยากกราบเรียนเลยก็คือ หมอลำนี่มันจำเป็นที่ต้องแสดงในเขตใกล้ชุมชนเพราะ เป็นอาชีพรายวันและก็ ต้องพึ่งคนดูจำนวนมาก ต่างจากคอนเสิร์ต ใหญ่ที่เป็นศิลปินระดับประเทศที่เพิ่นมีรายได้สูงทำการแสดง ปีหนึ่งบ่จักครั้งเพิ่นก็สามารถ มีทุนมาหล่อเลี้ยงโครงสร้างหรือระบบต่างๆของเพิ่นได้ปัญหาปัจจุบันคือการ ร้องเรียนทางเสียงนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการขออนุญาตผู้จัดงาน บ่แม่นวงหมอลำนะครับสิ่งที่หมอลำต้องจัดการคือความเข้าใจพื้นที่ประกอบอาชีพและกติกากลางอย่างชัดเจนจากรัฐและสังคม หมอลำไปแสดงอยู่ไกลชุมชนก็ลำบากอีกครับเพราะว่าเฮาก็ไปเก็บบัตร100 200เนาะที่เพิ่นจ้างไปนะครับ คันไปเข้าไปในป่าในดงเฮาก็บ่ได้ดังพอหรือมีศักยภาพพอที่คนสิหม่นเข้าไป ศิลปินที่เพิ่นมีคอนเสิร์ตเพิ่นก็หวงตัวเอง จัดแต่คอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบโดนๆเทื่อจัดแต่เฮามันมีลูกน้องแล้วมันเป็นวิถีของรากหญ้าของชาวบ้านอีหลี ซึ่งเฮาต้องมีงานทุกมื้อเพื่อที่สิหล่อเลี้ยงปกติแล้วก็อยู่งานบุญอยู่ต่างจังหวัดพุ่นล่ะครับแต่ว่าผมก็มากรุงเทพประมาณปีละ25คิวก็ให้คิวเพิ่นเพื่ออย่างหน่อยพี่น้องอีสานบ้านเฮาพี่น้องต่างจังหวัดมีกฐินผ้าป่าเพิ่นได้เห็นผลงานแล้วเพิ่นสิจ้างไปก็ผมก็คิดแบบนี้คันบ่มาเลยมันก็สิบ่ดีจังซี่ครับบ่ได้อยู่ในอาจสิบ่ได้อยู่ในสายตาหรือพี่น้องคนอยู่ในเมืองอาจสิบ่ได้เห็นเพราะว่างานปกติงานผมก็เต็มเดือนอยู่แล้วในต่างจังหวัดนะครับคันสิบ่มากรุงเทพเลยก็ได้ คนเบิ่งหมอลำเนี่ยส่วนใหญ่ก็สิเป็นชาวบ้านแม่นบ่ครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นชาวบ้านเป็นชนชั้นกลางแล้วก็กลุ่มของแรงงานถ้าไปแสดงในป่าในชุมชนคนเดินทางลำบากคนก็บ่ไป นะครับ ผู้จัดหรือว่าเจ้าภาพเพิ่นก็เลยต้องหาสถานที่ ที่คนเบิงเดินทางสะดวกนะครับ หมอลำก็ยังเป็นอาชีพสุจริตและก็สร้างมูลค่าอยู่อีกปัจจัยหนึ่งก็มีประโยชน์กับสังคมชุมชนเช่นเดียวกันบ่น้อยก็หลาย นอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังเฮ็ดสาธารณกุศลเขาก็ยังทำบุญนะครับและที่สำคัญแล้ว หมอลำนี่ก็ มันกับ จังวงผมนี่ผมก็รักษาความสวยงามทางด้านวัฒนธรรมไว้อยู่นะครับก็บ่ได้มีแค่การร้องเพลงนี่ครับการฟ้อนการรำการอิหยังเนี่ยผมก็ยังใส่ใจและก็ยังคงไว้ซึ่งความดีงามทางด้านวัฒนธรรมที่พ่อแม่เพิ่นได้ถ่ายทอดไว้ ปัจจุบันนี้คือการร้องเรียนเรื่องเสียงการขออนุญาตในพื้นที่นะครับซึ่งการขออนุญาตต่างๆเนี่ยผู้จัดงาน เพิ่นสิเป็นคนขออนุญาตซึ่งก็ได้รับอนุญาตจากผู้มีอำนาจนะครับนั่นก็คือฝ่ายปกครองในแต่ละเขตแต่ละท้องถิ่นท้องที่ต่างๆ นะครับ พอคนร้องเรียนเรื่องเสียงดังเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอลำนี่บ่เข้าใจกฎหมายนะครับส่งผลให้หมอลำเนี่ยถูกมองเป็นผู้ละเมิด ทั้งที่เฮ็ดตามใบอนุญาตตามคำสั่งของผู้จัดจ้างนะครับเพิ่นก็เอาใบอนุญาตมาให้เบิ่งนะครับเขาก็ได้เห็นใบอนุญาตนั้น สิ่งที่หมอลำอยากได้จากสังคมและผู้มีอำนาจนี่ก็คืออยากให้มองเห็น คุณค่าของอาชีพนี้อีหลีนะครับอยากให้มีกติกากลาง เรื่องเวลาเรื่องการแสดงเรื่องการใส่เสียงนะครับแล้วก็ให้คนในสังคมนี่เข้าใจ นะครับคือท่านอยากแก้ปัญหาอีหลีท่านลงมาหน้างานเลยครับแล้วก็มาเบิ่งว่าบริบทเนี่ยความจำเป็นตอนนี้มันคือเข้าใจแหละว่าชุมชนมันก็มีหลากหลายอาชีพในการทำงานต่างๆนี่เนาะก็มีทั้งหมอทั้งครูแต่ว่าชุมชนหนึ่งมันสิมีแต่อาชีพเดียวมันก็เป็นบ่อยไปบ่ได้มันต้องมีโครงสร้าง มันก็จังสิเติบโตได้เฮากับมีความสำคัญกับชุมชนคือกันเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนคือกัน นะครับ บ่ต้องถึงขั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้ครับแต่ต้องการให้รัฐและก็สังคมแบบลองมาแก้ปัญหาให้เบิ่งเนี่ยแล้วก็ใส่เป็น ระเบียบออกข้อบังคับ นะครับที่ทุกวงทุกคนหรืออีเวนต์ต่างๆนี่ใส่กฎใส่ระเบียบ ให้ ทุกองค์กรที่มีกิจการลักษณะนี้ครับเป็นอีเวนต์เป็นการแสดงกลางแจ้งหรือวงหมอลำหรือผู้จัดจ้างหรือผู้ เขาเรียกว่า ผู้จัด ผู้จ้างผู้แสดง แล้วก็ เจ้าภาพ รวมถึงผู้มีอำนาจในการเซ็นอนุญาตมาหา ทางออกรวมกันบ่แม่นว่าสิปล่อยเฮาถิ่ม สิบอกว่า จัดไม่ได้เลยห้ามมีหมอลำ มันเป็นไปบ่ได้ครับเพียงแค่ว่าผมก็บ่ได้โต้แย้งหรือผมก็บ่ได้มีเงื่อนไขต่อรองผมก็บ่ได้เป็นคนมีอำนาจเนาะผมก็เป็นคนมีอาชีพทำมาหากินเพียงแค่ว่า อยากดำรงชีพอยากให้อาชีพมันสามารถไปได้แบบ balance กับสังคมนี่แหละครับเพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่า อยากมาพัฒนาอีหลีบ่ต้องเป็นถึงขั้นซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นอีหยังก็ได้ครับเป็นแบบวิถีเฮานี่แหละแต่ว่าอยากให้ ผู้มีอำนาจเนี่ยได้เข้าใจมองได้ที่มันอนุญาตบ่ได้ก็คือบ่ต้องอนุญาตไปเลยหมู่ผมก็สิบ่ได้ไปเล่นแม่นบ่ล่ะครับผู้จัดเขาก็สิบ่ได้จัดงาน ตรงไหนที่มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปเลยแต่ว่าตรงไหนมันได้เนี่ยก็คือก็ต้องให้สังคมเนี่ยยอมรับว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ของหมอลำเป็นพื้นที่ของจัดงานจัดอีเวนต์ได้มองไหนมันบ่ได้ท่านก็สั่งการไปเลยครับบ่อยากให้ท่านมา action ในโซเชียลแล้วก็ให้คนมาเถียงกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมมองในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในกรณีงานของผมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านก็เป็นผู้มีบทบาทท่านรู้กฎหมายอันนี้ผมรู้ฮะผมแบบบ่รู้กฎหมายดอก ผมบ่รู้กฎหมายผมเป็นชาวบ้าน ท่านรู้กฎหมายนะครับแต่ว่า รัฐศาสตร์นี่ครับ กฎหมายบางเทื่อกับชีวิตจริงกับการใช้ชีวิตจริงกับนี่ครับท่านลองประเมินด้วยความเป็นจริงด้วยความมีคุณธรรมไปพร้อมนะครับเขาสิเอากฎหมายมา เสียทีเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้ลอง มากันกองมาตกตะกอนกันเบิ่งทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยคันคิดว่าอยากมาพัฒนาหมอลำมารักษาวัฒนธรรมเนี่ย มาคุยกันเพื่อหาทางออกบ่แม่นว่าสิตัดขาดพวกเฮาไปเลยมองข้ามอาชีพพวกเฮาบางเทื่อก็ได้ใช้งานพวกเฮาอยู่เด้ครับงานราชงานหลวงงานราชการที่เพิ่นมาขอผมไปเป็นวิทยากรไปเป็นอีหยังเสียครับขอหมอลำไปซอยไปสร้างสีสันพวกผมก็ยินดีไปบางงานก็บ่ได้เรียกค่าโตค่าแห้ง เพราะว่าเฮาก็คิดว่า ไปซอยเพิ่นนะครับผมก็คิดว่ามีประโยชน์ในสังคมบ่หน่อยก็หลายอยู่ก็เลยอยากให้แบบ มาคุยกันนะครับ มาคุยกันหรือลงมาเบิ่งหมู่ผมแน่ ว่ามันเป็นจังไดอันใดที่มันบ่ได้ก็บอกอันใดที่มันได้ ก็ action มาให้ทุกคนยอมรับผมขอแค่นั้นนะฮะแล้วเรื่องผ่านไปเมื่อคืนเนี่ย ผมก็คิดว่าเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเพิ่นสิเข้าใจเนาะเพราะว่าแต่ละวงก็เข้ามากรุงเทพคือกันหลายๆวงประมาณ 7-8 วงที่มีโอกาสเข้ามากรุงเทพบางวงก็บ่ค่อยได้มานะครับก็สิมีแค่บ่จักวงดอกที่ได้มากรุงเทพ ผมก็คิดว่าสิได้ปรึกษาเพิ่นเพิ่นเป็นหลักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่ให้ก็ไปปรากฏเห็น ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในวงการหมอลำเพิ่นก็มีวงหมอลำคือกันนี่ล่ะแล้วก็เป็นวงหมอลำระดับประเทศ เพิ่นก็โพสต์ในลักษณะที่แบบว่าในสถานการณ์นี้เนาะผมก็เสียกำลังใจอยู่ ผมก็เสียกำลังใจอยู่ผมก็บ่คิดว่าแบบผมว่าเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เฮาแม่นบ่ครับเพิ่นควรสิ เป็นหลักเป็นขวัญกำลังใจเป็นที่เพิงให้กับเฮาได้ปรึกษานะครับด้วยกรณีใดก็ตามแต่ล่ะเพิ่นก็โพสต์ว่าคณะใดเล่นก่อนกายภาพกันเปิดแห้งหลายเด้อ เห็นบ่เพิ่นสั่งปิดสนามหลายแล้วไปคณะไปที่หลังสิเล่นไซละบัดนี้ที่ก็แห่งหายากเพิ่นวาจั่งซี้ไหมครับ ถ้าถามว่าแต่ละวงมามันก็พอปานกันเด้ครับ มันเป็นไปบ่ได้ว่า คือมันแสดงกลางแจ้งทั้งหมดกับมีแค่ล้อมสังกะสีไหมครับเปิดเครื่องเสียงนี่มันเป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่เล็ดลอดออกไป มันออกไปครับออกไปเหมือนเอาหลักการใดมาอ้างนี่มันก็ออกไปข้างนอกครับผม เอาหลักการใดมาอ้างนี่มันก็ออกไปข้างนอกคณะน้อยคณะใหญ่แม้กระทั่งอีเวนต์ดนตรีอีหยังต่างๆนี่เสียงออกข้างนอกเหมิดทุกวงโดนร้องเรียนเหมิดครับทุกวงโดนร้องเรียนเหมิดมันอยู่ที่ว่าวงใดอ่ะสิเจอแจ็คพอตเท่านั้นแต่ผมเนี่ยเจอแจ็คพอตในคืนที่ผ่านมาเนี่ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่กับควรที่สิเป็นที่เพิงให้กับเฮา ผมก็บ่คิดว่าท่านสิแบบ action หรือโพสต์ออกมาแบบนั้น นะครับผมก็คือต่ออยู่เด้คือต่อเพราะว่าเฮาก็เป็นเด็กน้อยเนาะเฮาก็เป็นหอยลอยตามคาดกับฟังผู้ใหญ่เคารพผู้ใหญ่แล้วผมก็เคารพทุกคนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเฮ็ด วงมาก่อนเนี่ยผมนับถือผมก็เคารพมีหยังก็คือบอกผมได้เลยนะครับแม่นบ่ซอยผมก็เอาให้คำปรึกษาผมหลังบ้านก็ได้แต่เพิ่นมาโพสต์แนวนี้ผมก็เสียกำลังใจครับผมยอมรับเลยว่าผมเสียกำลังใจผมก็บ่คิดว่าผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิ โพสต์ลักษณะนี้ออกมาแต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นอาจสิบ่ผิดนะครับแต่ว่าผมยังยืนยันอยู่ตรงนี้ว่า ผมอ่ะ ก็เป็นตัวน้อยๆคนหนึ่งครับแล้วผมก็ เป็นหอยลอยตามคาด ผู้ใหญ่ว่าจังใดผมก็ว่านำเด้ครับผมก็บ่เคยปีนเกลียวใส่ไผ ผมก็บ่เคยแข่งบ่เคยประชันไผผมอยู่แบบถ่อมโตแล้วก็นอบน้อมต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านแฟนคลับแฟนเพลงผมเคารพทุกๆคนครับแล้วการที่ผมมาเคลื่อนไหว <coughs> การที่ผมมาเคลื่อนไหวกับเห็นโพสต์ที่ท่านสสแล้ว มีแคปชั่นลักษณะนั้นแล้วก็แขวนเพจเฮาเนี่ยผมบ่ได้มาต่อต้านเพิ่น แต่ผมบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นช่องทางให้คนมาเถียงกันผมอยากให้เพิ่นมาหาทางออกอย่างจริงจัง นะครับ ผมอยากให้เพิ่นมาหาทางออกเพราะว่าเฮาก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมอยู่ผมเข้าใจว่าท่านรู้กฎหมายท่านเอากฎหมายมาทั้งหมดแต่ว่ากฎหมายก็ต้องคุ้มครองพวกเฮาคือกันอหย่างสิไหมครับแล้วก็ประเมินตามความเป็นจริงว่า มันเป็นไปได้หน่อยได้หลายส่ำใดเพราะว่าผมมองอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นอาจสิเข้าบ่ถึงวิถีของหมอลำอีหลีเพิ่นคิดว่าเฮาดังเฮามีชื่อเสียงเฮาอยู่ได้แบบจังใดก็ได้จังซี่ไหมครับอันที่จริงแล้วเฮาบ่อยู่บ่ได้เด้ครับเฮาปกครองตนเองจัดการตนเองแทบสิบ่ได้รับการช่วยเหลือหรืออีหยังเวลาเป็นอีหยังมานะครับก็อยากให้เพิ่นลงมามองถึงอีหลีนะครับเห็นผมก็เห็นหลายๆโปรเจกต์อยู่ดอกที่ทั้งภาครัฐเพิ่นออกมาอยากยกระดับหมอลำอยากนำเนี่ยจังมืออื่นผมก็ต้องไปเสวนาเรื่อง อนุรักษ์ หมอลำและยกระดับสู่สากลเนี่ย แค่คำเนี่ยบ่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับเอาแค่ให้มันมีวิถีที่อยู่ได้ในสังคมไทยแบบ balance เนี่ยครับผมก็บ่อยากให้มองว่าหมู่ผมได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดจังซี่ไหมครับแต่บางสิ่งบางอย่างเฮารู้เท่าบ่ถึงการจังซี่ ก็เอาชี้ มาซี้ให้ขาดไปเลยมาซี้ให้ชัดเจนไปเลยจังซี่ไหมครับผมคิดว่ามันสิเป็นการแก้ทางออกที่ดีและผมขอฝากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มื้อนี้เพิ่นก็โทรมาหลายอยู่ดอกทั้งสายการเมืองทั้ง ระดับอดีตรัฐมนตรีเพิ่นก็โทร มาสอบถามว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นจังไดครับเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่นก็เข้าใจผมก็เลยว่า คือผมสามารถเว้าได้นะครับท่านคือผมก็บ่ได้โต้แย้งบ่ได้มีเงื่อนไขกับสังคมผมก็ แล้วผมก็ <laughs> พร้อมที่สิปฏิบัติตามเพียงแค่ว่าผู้ใดอยากเป็นฮีโร่เนี่ยอยากได้คะแนนเสียงเนี่ยเอาลองมาเด้อครับ มาหาลงมาเบิ่งว่าแล้วก็ลองเฮ็ดเป็นโมเดลขึ้นมาเบิ่งว่าหมอลำเนี่ยมันต้องเป็นแบบใดการจัดงานในต่อไป เฮ็ดเป็นโมเดลแบบ action น้อยๆไปก่อน นะครับ action น้อยๆไปก่อนเฮ็ดน้อยๆไปก่อนคันมันสำเร็จค่อยขยายผลต่อไป นะครับหมอลำก็สิอยู่ได้ หมอลำนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้ครับคนอาชีพอีเวนต์ศิลปินนักร้องนักรำนักแสดงมันก็บ่แม่นแค่หมอลำเนาะอาชีพนี่มันก็คนกับ บ่แม่นจำนวนน้อยคือกันก็เป็นล้านๆคือกัน เป็นล้านๆชีวิตคือกัน ลองมา หาวิธีหาแนวทางครับหากท่านอยากแก้ปัญหาอีหลี นะครับ